Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch another news about Thailand and Malaysia. I think um, there is a problem with Malaysia and Malaysia's uh, leader Anwar. I'm curious about what's happening. Let's read the translation first. Don't make Thailand angry. The whole country is bracing for Anwar's face. Be careful not to meddle too much. Thailand is serious. Malaysia will be on fire. I can't understand what did he do to make Thai, Thai people angry. I don't know. We are gonna watch it from Peak Time. Thank you, Peak Time, for this video. I'm curious about what happened and let's start the video.
อย่าทำให้ไทยโกรธค่ะ ทั้งประเทศมาเลเซียเบรกอันวาหน้าทิ่ม ระวังอย่าจุ้นมาก ถ้าไทยเอาจริงขึ้นมา มาเลเซียจะลุกเป็นไฟ
Okay.
สถานการณ์ชายแดนยังคงคุกรุ่นเมื่อทหารไทยเหยียบกับระเบิดเป็นขาที่เจ็ดท่ามกลางเสียงกระหน่ำจากประชาชนคนไทยว่าถึงเวลาที่เราจะเลิกเป็นสุภาพบุรุษได้หรือยังโดยทางเพจคัดข่าวค่ะได้ออกมาให้ความเห็นอย่างน่าสนใจว่าเหตุการณ์ทหารไทยสี่นายเหยียบทุ่นระเบิด ที เอ็ม เอ็น ทู ที่ชายแดนศรีสะเกษไม่ได้เป็นแค่เหตุไม่คาดฝันแต่มันคือบททดสอบสำคัญว่าไทยยังยอมให้ใครกำหนดเส้นเล่นทางทหารและการทูตแทนเราหรือไม่เมื่อมาเลเซียรีบออกมายืนยันว่าทุ่นเก่าไม่ใช่ใหม่ก่อนที่ เอ โอ ที ของ ยู เอ็น อาเซียนจะให้ผลเป็นทางการแม้จะหวังดีในฐานะคนกลางแต่ในทางยุทธศาสตร์นี่คือสัญญาณอันตรายอย่างยิ่งว่าเกมชายแดนนี้อำนาจการเล่าเรื่องกำลังถูกย้ายออกจากมือไทยอย่างช้าๆและนี่แหละจุดที่รัฐบาลไทยต้องเลิกเล่นโหมดสุภาพและเข้าสู่โหมดดุดันอย่างเป็นระบบ หนึ่ง เพราะชายแดนคือ Core Security ไม่ใช่พื้นที่ทดลองสันติภาพก่อนที่ เอ โอ ที ของ ยู เอ็น อาเซียนจะให้ผลเป็นทางการแม้จะหวังดีในฐานะคนกลางแต่ในทางยุทธศาสตร์นี่คือสัญญาณอันตรายอย่างยิ่งว่าเกมชายแดนนี้อำนาจการเล่าเรื่องกำลังถูกย้ายออกจากมือไทยอย่างช้าๆและนี่แหละจุดที่รัฐบาลไทยต้องเลิกเล่นโหมดสุภาพและเข้าสู่โหมดดุดันอย่างเป็นระบบ
Okay.
หนึ่ง เพราะชายแดนคือ Core Security ไม่ใช่พื้นที่ทดลองสันติภาพไทยใช้ท่าทีสุภาพกับกัมพูชามานานตั้งแต่ยุคหลังศึกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ผลคืออะไรคนไทยยังเหยียบระเบิดอยู่ชายแดนยังไม่เคยปิดเกมทุ่นเก่าได้จริงและตอนนี้มีทุ่นสภาพใหม่โผล่ในพื้นที่ไทยหากยังใช้ภาษาทางการทูตแบบงดกล่าวหารอพิสูจน์ระมัดระวังถ้อยคำผลคือไทยจะเสียพื้นที่บรรทัดฐานไปเรื่อยๆจนสุดท้ายลายความจริงของเหตุการณ์จะถูกประเทศอื่นกำหนดแทนความมั่นคงชายแดนไม่ใช่เรื่องที่ให้ใครมาตีความแทนได้
Yes.
สอง สุภาพเกินไปอาจทำให้ไทยเสียโอกาสบนโต๊ะเจรจาในเวทีอาเซียนการไม่ขึ้นเสียงไม่ทุบโต๊ะไม่คัดค้านถูกตีความว่าเห็นด้วยโดยปริยายมากกว่าจะเป็นความสุภาพนั่นคือเหตุผลที่ทุกประเทศพยายามดันนาราทีฟของตัวเองชิงพื้นที่ข่าวทันทีแต่ไทยมักรอประชุมก่อนชี้แจงก่อนจนเสียจังหวะไปเรื่อยๆสาม โหมดดุดันไม่ใช่อารมณ์แต่คือยุทธศาสตร์โหมดดุดันที่ไทยควรใช้ไม่ใช่การขึ้นเสียงหรือท้ารบแต่คือสี่แกนยุทธศาสตร์สำคัญคือการกำหนดเส้นเรื่องด้วยตัวเองแถลงก่อนวิเคราะห์ก่อนเปิดภาพหลักฐานก่อนไม่รอประเทศอื่นพูดแทนเราอีกต่อไป ยกระดับคณะเจรจาให้อยู่ในสถานะเหนือกว่า แสดงกำลังตามกรอบกฎหมายระหว่างประเทศ เช่นเพิ่มการลาดตระเวน ยู เอ วี ระยะไกล และการเปิดข้อมูลแนวปฏิบัติ คือแข็งแต่ไม่รุกล้ำ ย้ำว่าไทยคือแกนกลางความมั่นคงอาเซียน ถ้าไทยอ่อน เส้นพรมแดนอินโดจีนทั้งแถบจะสั่นคลอน ประเทศเพื่อนบ้านรู้ดี และตรงนี้แหละคือเส้นแดงของไทย ข้อสี่ เพราะกัมพูชากำลังเล่นเกมใหญ่กว่าเรื่องชายแดน อย่าลืมว่าฮุนมาเน็ตต้องโชว์ผลงานต่อประชาชน ขณะที่สื่อมาเลเซียเองค่ะก็เตือนแรงอันวาอย่าเดินเข้ากองไฟ ถ้าไทยเดือดขึ้นมามาเลเซียมีแต่เจ็บเอง โดยเสียงเตือนดังระงมจากสื่อมาเลเซียหลายสำนักในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา มีเนื้อหาไปในทางเดียวกันแทบทุกฉบับ อันวาอิบราฮิม อย่าเล่นกับไฟที่ชื่อว่าไทยกัมพูชา เพราะเกมการทูตชายแดนที่เหมือนจะเป็นเวทีโชว์ความเป็นผู้นำอาเซียนของมาเลเซีย แท้จริงแล้วมันคือกับระเบิดทางการเมืองที่ถ้าพลาดเพียงก้าวเดียวจะระเบิดย้อนเข้าตัวรัฐบาลเอง หลังเหตุระเบิด
Uh, if I understand it correctly, Malaysian media is warning Thailand for not being rude, for not uh, being aggressive. Is it the reason? I, th- I think Thai people is um, angry because of the Malaysian media, right? M- maybe this is the reason.
ทุ่นระเบิด สาม พฤศจิกายน ที่ชายแดนศรีสะเกษทำให้ทหารไทยบาดเจ็บ สี่ นาย ไทยตอบโต้ทันควันด้วยการระงับข้อตกลงหยุดยิงที่อันวาเป็นผู้ผลักดัน ขณะที่กัมพูชากลับโทษไทยว่าละเมิดข้อตกลงและยื่นคำร้องผ่านสถานทูตมาเลเซียต่อ ยู เอ็น ว่าถูกไทยกีดกันประชาชนกลับประเทศ การโยนหินถามทางของพนมเปญกลายเป็นแรงสะเทือนต่อภาพลักษณ์ของอันวาที่ดูเหมือนจะเข้าไปลึกเกินงามในเกมที่ไทยไม่อยากให้ใครมายุ่ง มาเลเมลเขียนชัดเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กันยายนว่ามาเลเซียควรถอยออกจากการถูกมองว่าเข้าข้างกัมพูชา เพราะหากไทยตีความว่าอันวากำลังเล่นบทผู้พิพากษาแทนที่จะเป็นผู้ประสาน ผลเสียจะตกอยู่ที่มาเลเซียเพียงฝ่ายเดียว โดยเฉพาะในทางเศรษฐกิจ ไทยคือคู่ค้าอันดับต้นๆของประเทศ มูลค่าการค้ากว่า หนึ่งร้อย พันล้านดอลลาร์สหรัฐ
Yes.
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทียบกับกัมพูชาที่ไม่ถึง ห้าพัน ล้าน ถ้าไทยขุ่นเคืองจนหันไปชะลอการค้า หรือยกเลิกโครงการพลังงานข้ามพรมแดน แผลนี้จะลึกถึงอุตสาหกรรมยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์และท่องเที่ยวมาเลในทันที Channel New Asia ค่ะ หรือว่า ซี เอ็น เอ ก็เตือนในน้ำเสียงเข้มว่าการเป็นคนกลางแห่งอาเซียนอาจดูสวยในกล้อง แต่ในสนามจริงคือเดิมพันทางการเมืองภายในมาเลเซียเอง เพราะฝ่ายค้านเตรียมใช้เรื่องนี้โจมตีว่าอันวาเสี่ยงโดยไม่จำเป็น เมื่อฝ่ายชายแดนระหว่างไทยกัมพูชายังลุกลามไม่หยุด และกัวลาลัมเปอร์ Peace Accord ที่อันวากับทรัมป์ร่วมเป็นพยานเมื่อ ยี่สิบหก ตุลาคมกลับพังทลายในเวลาไม่ถึง สอง สัปดาห์ สิ่งที่สื่อมาเลพยายามสื่อมีจุดร่วมเดียว นี่ไม่ใช่สงครามของเรา แต่ถ้ามาเลเซียยังเดินหน้าไกล่เกลี่ยโดยไม่อ่านอารมณ์ของไทยให้ขาด อาจเจอแรงสั่นสะเทือนทางการทูตครั้งใหญ่ เพราะไทยไม่ใช่ประเทศที่เล่นเกมแบบอารมณ์ แต่เมื่อไม่พอใจจริงๆก็จะเงียบและทำ ซึ่งสำหรับอันวา นั่นคือสัญญาณอันตรายกว่าเสียงตะโกนใดๆ อีกทั้งในระดับอาเซียน ไทยยังถือไพ่ใหญ่ในเรื่องความมั่นคงและการทหาร เช่นการฝึกผสม การข่าวกรอง และความร่วมมือในช่องแคบมะละกา หากมาเลเซียเสียไทยไปเท่ากับเปิดช่องให้ชาติอื่น โดยเฉพาะอินโดนีเซียเข้ามาชิงบทบาทนำแทน ซึ่งสื่อกระแสหลักอย่างเดอะสตาร์ถึงกับใช้พาดหัวว่าอย่าเดินเข้ากองไฟพร้อมระบุว่าการเมืองอาเซียนไม่ใช่เวทีประกวดใครเป็นพระเอกแต่คือการอ่านใจคู่ตรงข้ามให้แม่นหากอันวาไม่รู้จักถอยหนึ่งก้าวเพื่อรอดสามก้าวอาจต้องจบเกมด้วยมือเปล่าพูดอีกแบบถ้าไทยจามแรงๆครั้งเดียวมาเลเซียทั้งคาบสมุทรอาจสะเทือนและในเกมที่พญาช้างสองเชือกกำลังชนกันกลางป่าอันวาเดินเดินเข้าไปกลางลานโดยไม่มีโล่ถ้าไม่รีบถอยออกมาให้ไวมีแต่จะถูกเหยียบเละก่อนใคร
Okay. So this is the underst- uh, this is the end of the video, my friends. I, I couldn't clearly understand uh, what อันวาร์ said uh, completely, but I think uh, from the Malaysian media, the Malaysian media warned <laughs> Thailand not to be aggressive, but actually they need to warn Cambodia because they are doing the bad things. Cambodian side is doing the bad things. They are they are not uh, obeying the agreements. This, this is the fault part. This is the fault country, Cambodia. It is very, yeah, disappointing act for Malaysian side, and I can understand Thailand's uh, angry, being angry, and I, I support them, my friends. Uh, being nice for all of this time is not uh, gained anything for Thailand. Thailand is always agreed to uh, rules, uh, obey the agreements. Uh, Thailand did everything right, but unfortunately, Cambodia is not uh, obeying the rules, obeying the agreements. So, uh, being nice is over. So we, we should uh, respect this decision of Thailand. Thank you, Peak Time, for this video. Thank you, my friends, for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself, and let's see you in the next videos. Bye bye.